บัดนี้จะแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไป การปฏิบัติกรรมฐานนั้น จุดมุ่งหมายอยู่ที่ ความสงบระงับ ที่ เกิดขึ้นภายในจิตใจ ด้วยการใช้ความเพียรพยายาม ตามหลักที่ทรงแสดงไว้ มีจุดมุ่งหมายอยู่ที่นิวรณ์สงบระงับดับไป เพราะเมื่อเรามองในแง่ของ ความเป็นจริงที่ กล่าวโดยสรุปก็จะพบว่า ภายในจิตใจของบุคคลนั้น มีตัวการสำคัญอยู่ สองตัวใหญ่ๆ พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าวิชาและอวิชชา วิชาก็คือเรื่องของความรู้มีลักษณะเหมือนกับแสงสว่าง บางแห่งอาจจะพบว่าทรงใช้คำว่าญาณบ้างปัญญาบ้าง หรือแม้แต่ใช้ชื่ออย่างอื่นบ้าง พวกนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นธาตุ ที่มีอยู่ภายในจิตใจของบุคคลแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามทรงใช้คำว่าอวิชชา ได้แก่ความไม่รู้ หรือความรู้ไม่จริงหรือรู้เต็มรู้ไม่เต็มตามขั้นตอน ที่ทรงแสดงเอาไว้ หรือที่ทรงได้บรรลุ อวิชชานั้น อาจจะเรียกชื่อโดยนัยยะอื่น เช่นอาจเป็นเรียกเป็นความโลภความโกรธความหลง อาจจะเรียกเป็นอุปกิเลส อาจจะเรียกเป็น พวกเครื่องร้อยรัดเครื่องผูกใจ เครื่องหมักดองภายในจิตใจเป็นต้น สรุปแล้วว่าสิ่งนั้นก็เป็นเพียงกิ่งก้านสาขาของอวิชชาเท่านั้น ในส่วนของวิชาคือคุณธรรมความดีทั้งหลายก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน เป็นกิ่งก้านสาขาของวิชาคือความรู้ โดยปกติแล้ว ปริมาณของ วิชาและอวิชชาที่มีอยู่ภายในจิตใจของบุคคล มีลักษณะที่แตกต่างกัน คือมีความมากมีความน้อยที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งข้อนี้จะพบว่า พระพุทธเจ้าทรงจำแนกแสดงคนในโลกออกไปในเชิง พื้นฐานทางใจ และการรับรู้สิ่งต่างๆในตอนหลัง และแสดงพฤติกรรมออกมาในตอนหลัง แต่บางคนบางคนมีพื้นทางอวิชชามากที่เรียกว่าเกิดมาดำ เมื่อเกิดมาแล้ว ก็ยังมีความสนใจหมกมุ่นที่จะเพิ่มพูนเรื่องเหล่านี้ให้บังเกิดขึ้นในจิตใจของตนมากยิ่งขึ้น คนเหล่านี้มีพฤติกรรมที่เป็นพิษเป็นภัยต่อตนเองและต่อบุคคลอื่น ซึ่งทรงเรียกโดยโวหารหนึ่งว่าพวกมืดมาแล้วก็พวกมืดไป ภายในจิตใจมากไปด้วยอวิชชาซึ่งมีลักษณะเหมือนความมืด คนที่เดินไปในความมืดนั้น จะต้องประสบอันตรายหลุมบ่อขวากหนามต่างๆถึงอันตรายแก่ชีวิต โอกาสที่จะเกิดขึ้น ได้ง่ายมาก ดังนั้น คนประเภทนี้จึงชื่อว่ามืดมาแล้วก็มืดไป คนอีกประเภทหนึ่งนั้นมีพื้นฐาน ในด้านอวิชชาก็สูงเหมือนกัน ที่เรียกว่าเกิดมันดำ แต่ในชีวิตประจำวันของตน เกิดจิตสำนึก ที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง ให้ตนเองดีขึ้นคือพยายามเพิ่มส่วนของวิชามากขึ้น ทรงใช้คำว่าเกิดมาดำแต่นิยมขาว คนประเภทนี้ได้แก่คนประเภทที่ทรงเรียกว่า มืดมาแล้วสว่างไป ลักษณะของความมืดที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของบุคคลบางครั้งก็ทรงแสดง ว่าคนโง่ที่รู้ตัวคนโง่นั้น โอกาสที่จะเป็นคนฉลาด มีได้ง่าย แต่คนโง่ที่ไม่รู้ตัวคนโง่นั้น ก็เป็นคนบรมโง่ ซึ่งข้อนี้จะเห็นได้ว่า คนประเภทหลังก็คือคนประเภทมืดมาและมืดไปนั่นเอง ส่วนคนประเภทที่รู้ว่าตนเองเป็นคนโง่ เป็นคนโง่และรู้ตัวเป็นคนโง่ ก็คือคนประเภทที่สอง ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แม้จะเกิดมามืดบอดยังไงก็ตาม อีกคนประเภทหนึ่ง เกิดมาขาว หมายความว่าพื้นอัธยาศัย พื้นฐานทางสติปัญญานั้น ก็มีดี แต่เกิดเจริญเติบโตมีความโน้มเอียงไปในทางไม่ดี หรือเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี มีความพอใจยินดีต่อสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้น ในสุดความเศร้าหมองในด้านเหตุผลสติปัญญา ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคนประเภทที่เกิดมา ขาวแต่ว่านิยมทำดำ ซึ่งได้แก่คนประเภทที่ ทรงเรียกว่าสว่างมาแล้วก็มืดไป คนประเภทหนึ่งนั้น เกิดมาขาวก็นิยมทำขาว หาความพื้นฐานในด้าน ธรรมะ ที่เป็นสายของวิชานั้นมีอยู่มาก เมื่อเกิดมาแล้วจะมีฉันทะอุตสาหะที่จะเพิ่มพูน ให้เกิดขึ้นภายในจิตใจมากยิ่งขึ้น ตลอดทางชีวิตของเขาก็เป็นเรื่องของความสว่างมาและสว่างไป แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนอีกสองกลุ่ม เกิดจะเกิดมาดำแต่นิยมทำไม่ดำไม่ขาวคือมุ่งไปสู่มรรคผลนิพพานไปได้ ข้อนี้มีความเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์ของกรรม อย่างที่ได้เคยศึกษาเราเรียนกันมา คือชนกกรรมนำให้เกิดในกำเนิดที่ไม่ค่อยดี แต่บุญกุศลอยู่ภายในใจเขาก็มีอยู่มาก เพราะเมื่อเกิดมาแล้วก็มีความฉันทะอุตสาหะขวนขวายที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆจนบรรลุมรรคผลนิพพานที่ไม่มีลักษณะไม่ดำไม่ขาว ตัวอย่างบุคคลในสมัยพุทธกาลจึงมีอยู่เป็นอันมากที่บางท่านก็เป็นคนสามัญธรรมดาบางท่านก็อาจจะขอทานในซ้ำไป ก็เรียกว่าเกิดมาก็ไม่ค่อยดี แต่มีจิตใจชื่นชมยินดีในธรรม ชั้นสูงคือมรรคผลนิพพานท่านก็ไปของท่านได้ อีกกลุ่มหนึ่งมาก็เกิด ก็เรียกว่าเกิดมาขาวก็มีธรรมขาว ก็นิยมทำไม่ดำไม่ขาว ได้แก่มรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นเรื่องของมรรคผลนิพพานจึง เริ่มจากพื้นฐานอย่างไรก็ไม่ค่อยสำคัญ แต่ปัญหาสำคัญอยู่ที่การใช้ปัจจุบัน เพราะปัจจุบันนั้นมีความเพียรพยายามที่จะสัมผัส ผลคือความสุขความสงบในชั้นนั้น มากพอที่จะสัมผัสได้หรือไม่ ถ้าว่าบุคคลเหล่านั้นทำได้มากพอ โอกาสที่จะสัมผัสผลเบื้องสูง ก็มีได้ แต่มองในแง่ของเหตุแล้วจะพบว่า เหตุทั้งอดีตและปัจจุบันมักจะมีปัญหา เช่นว่าเหตุอดีตอ่อน เหตุปัจจุบันก็อ่อน เพราะผลจึงเกิดอ่อน ไม่เต็มตามที่บุคคลต้องการ หลักพระพุทธศาสนาจึงเป็นหลักตามธรรมชาติธรรมดา ที่ผลทั้งหลายจะต้องเกิดมาจากเหตุในลักษณะต่อเนื่อง ผลจะเกิดต่อเนื่องได้ก็ต้องมีเหตุที่ต่อเนื่อง ผลมากเหตุมากผลน้อยก็เหตุน้อย ในชั้นของการปฏิบัติพระพุทธเจ้าจึง ทรงสอนให้บุคคลพยายามใช้ความเพียรพยายาม โดยทรงอุปมาว่ามันเหมือนกับช่างเหล็ก ที่พยายามเคาะสนิมเหล็กออกไป ช่างทองพยายามไล่สิ่งที่เป็นมลทินของทองออกไป โดยอาศัยความเพียรพยายามในฉันทะอุตสาหะ และที่สำคัญก็คือในการไล่นั้นต้องไล่เฉพาะสิ่งที่เป็นโทษออกไปเท่านั้น สิ่งที่เป็นสนิมสิ่งที่เป็นโทษเท่านั้น ไม่ใช่ไปลด ในส่วนของความดีออกไป ซึ่งในยาการปฏิบัติเช่นนี้ พยายามที่ทรงแสดงไว้ว่า เป็นการปฏิบัติในลักษณะที่ไม่ถอยกลับ หมายความว่าความดีนั้นต้องเพิ่มขึ้นไม่ใช่ความดีลดลง ถ้าความดีลดลงก็แสดงว่าเป็นการปฏิบัติที่ถอยหลังหรือถอยกลับ ดังนั้นปริมาณของ อวิชชาซึ่งเป็นกิเลสจะต้องลดลง วิชาซึ่งเป็นส่วนของธรรมะจะต้องเพิ่มขึ้น โดยเส้นทางของการประพฤติปฏิบัตินี้ ที่จริงก็เดินมาตามแนวอริยสัจที่ได้ยกมาในแต่ละวัน 4 ครั้งแล้ว และโดยวิธีการปฏิบัติเหล่าอื่นก็จะสรุปรวมอยู่ในหลักอริยสัจเช่นเดียวกัน ดังนั้นบางครั้งก็ทรงสอนในแนวคล้ายๆกับให้ บุคคลมีความรู้สึกว่า กำลังอยู่ในสงครามคือกำลังรบกันอยู่ เพราะอะไรเพราะว่าจิตที่เป็นกุศลนั้น เป็นจิตที่พึงปรารถนาของบุคคลทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีตัวอกุศลซึ่งมีเชื้อสายมาจากอวิชชา คอยรบกวน คอยขัดขวางคอยบ่อนทำลายอยู่เรื่อยๆ ภายในจิตใจของบุคคลจึงมีความขัดแย้งต่อกัน จิตจะถูกยื้อแย่งเข้าไปถือครอง จากวิชาบ้างจากวิชาบ้าง คือจากกุศลบ้างจากอกุศลบ้างนั่นเอง เราจะพบว่าบางครั้งก็ยื้อแย่งกันสับสนไปหมดเลย จิตเปลี่ยนแปลงเป็นกุศลเป็นอกุศล สลับกันไปจนว้าวุ่นมีลักษณะว้าวุ่นภายในจิตใจ นี่แสดงถึงการต่อสู้กันภายในใจระหว่างกลุ่มกุศลกับอกุศลเหล่านั้น ซึ่งมีฐานอยู่ที่ วิชากับอวิชชา วิธีปฏิบัติจึงทรงสอนให้มุ่งเพิ่ม ในส่วนของวิชาและมุ่งลดในส่วนของอวิชชา แต่การลดส่วนของอวิชชากับเพิ่มส่วนของวิชานั้น บางทีก็ทรงแสดงในรูปของโวหาร มีความหลากหลาย คล้ายๆขั้นตอนวิธีการนั้นมากเหลือเกิน เพื่อบุคคลเห็นเป็นขั้นเป็นตอนไปเท่านั้น แต่ในเชิงของการปฏิบัติแล้ว ก็มาสรุปรวมที่ปานะกับภาวนา คือละส่วนของความชั่วประพฤติส่วนของความดี บางครั้งก็ทรงใช้ภาวนาเฉยๆ อย่างที่พูดว่าสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาก็คือ การอบรมกระทำให้เกิดขึ้นหรือกระทำให้มีให้เป็นขึ้น กระทำความสงบให้มีให้เป็นขึ้น จึงก็หมายความว่าตามปกติแล้วใจไม่ค่อยสงบ ใจดิ้นใจส่ายไปในอารมณ์ต่างๆแม้จะมีการยื้อแย่งกันระหว่างกุศลกับอกุศล แต่ก็เป็นการยื้อแย่งกันในลักษณะคล้ายๆกับลิงจับหลัก แต่ขึ้นอยู่ว่าฝ่ายไหนไปจับจิตได้ จิตก็จะถูกครอบงำด้วยสิ่งเหล่านั้น บางช่วงบางขณะใจก็เป็นกุศลได้นานพอสมควร แต่แล้วใจก็ถูกยึดครองด้วยอกุศลอีก พอกุศลมีกำลังแกก็ยึดครองได้ พออกุศลมีกำลังขึ้นแกก็กลับยึดครองได้อีก คนทั่วๆไปพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงว่ามีลักษณะขึ้นขึ้นลงลง เรียกว่าอุจจาวจัง คือขึ้นขึ้นลงลงสูงสูงต่ำต่ำ มีลักษณะไม่สม่ำเสมอ บางครั้งทรงใช้คำว่าฟูขึ้นแล้วฟุบลง อาการฟูขึ้นแล้วฟุบลงก็ดีสูงสูงต่ำต่ำก็ดีขึ้นขึ้นลงลงก็ดีนั้น เมื่อสืบสาวไปถึงต้นตอแล้วก็จะพบว่า เกิดขึ้นจากแรงดันของ วิชากับอวิชชานั่นเอง แกก็ต่อสู้กันอยู่เรื่อยไป ถ้าเราดูง่ายๆคล้ายๆกับว่า บุคคลนั่งกันอยู่ภายในเรือ แล้วก็มีการต่อสู้ยื้อแย่งกันเรือมันก็โคลงอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรภายในเรือ และไม่มีปัญหาอะไรภายนอกเรือ เรือก็จะแล่นไปได้ด้วยดี จิตใจของคนเราก็มีลักษณะอย่างนั้นมีปัญหาอยู่ภายในด้วยมีปัญหาอยู่ภายนอกด้วย ในชั้นของภายในก็มีวิธีการต่างๆที่จะสอน ว่าทำยังไงจึงจะเกิดความสงบ โดยเฉพาะลักษณะการเหนียวนึกของใจ ที่สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นแก่จิตใจ ที่จริงอารมณ์เหล่านั้นแกก็สงบอยู่ภายใน แต่ใจก็ไปเหนียวขึ้นมาแล้วก็มันตรึกนึก ที่ทรงใช้คำว่าวิตกบ้างใช้ว่าสังกัปปะบ้างคือความตรึกนึก ที่จริงถ้าตรึกนึก ไปด้วยกำลังของวิชา กุศลธรรมต่างๆก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติจะพบว่าองค์ธรรมบางประการที่เห็นได้ชัดว่าจะต้องตรึกนึก เช่นธรรมวิจัยการพิจารณาสอดส่องธรรมะ นิโยนิโสมนสิการ การทำไว้ในใจด้วยอุบายแยบคาย หรือว่าวิมังสา การใช้ปัญญาพิจารณา ที่ต้องหาเหตุหาผลในเรื่องนั้นๆก็เป็นเรื่องของความนึกคิดเหมือนกัน แต่นั่นคือความนึกคิดที่เป็นกุศล ประกายของความนึกคิดในลักษณะนั้นคล้ายๆกับเราจุดแสงสว่างขึ้น ก็จะทำหน้าที่ขจัดความมืดไปได้เรื่อยๆพิจารณาไตร่ตรองเรื่องอะไรพอเกิดความรู้ความไม่รู้ก็หายไปในจุดนั้น ไตร่ตรองต่อไปพอเกิดความรู้ขึ้นความไม่รู้ก็หายไปในจุดนั้น การปฏิบัติจึงมีแนวของการขัดเกลาดังที่กล่าวแล้ว เหมือนกับจุดไฟให้สว่างขึ้นในทีละจุด มันก็ขจัดความมืดในจุดนั้นๆลงไปได้ แต่บางครั้งก็มีอารมณ์ ที่มาเกิดขึ้นภายใน จากภายนอก จะสร้างความกระเทือนให้บังเกิดขึ้นภายในใจ วิธีการเหล่านี้พระพุทธเจ้าก็ทรงวางไว้ทุกขั้นตอน ในชั้นของกรรมฐานแล้วก็จะเน้นไปในเรื่องของ การรู้อารมณ์และการวินิจฉัยอารมณ์ในแต่ละขณะ เพราะที่จริงการได้รับ ส่วนของความดีเพิ่มเติมนั้นเราก็รับมาจากประสาทสัมผัสเหมือนกัน แต่ส่วนของความชั่วที่รับเพิ่มเติม ก็รับมาจากประสาทสัมผัสเช่นเดียวกันคือตาหูจมูกลิ้นกายเช่นเดียวกัน ดูแล้วคล้ายๆกับว่า วิชากับอวิชชานั้นเป็นขุนศึกที่ต่อสู้เพื่อยื้อแย่ง จิตกายนคร แล้วก็จับราชาคือจิตไว้ในอำนาจของตัวเอง กำลังที่มีอยู่ในภายในนั้นส่วนหนึ่งคือกำลังที่กำลังรบกันอยู่ในส่วนหนึ่ง กำลังมาที่มาจากข้างนอกนั้นก็เป็นกองหนุนเป็นกำลังหนุน ทีนี้คนที่ฉลาดนั้นไม่ใช่ว่าจะรบกันเฉพาะพวกนี้มันก็ต้องพยายามกองหนุนด้วย ถ้ารบกันเพลินๆกองหนุนเข้ามาตลบเอาก็แย่ไปกัน ดังนั้นท่านก็สอนในวินิจฉัยอารมณ์ ว่าอารมณ์ฝ่ายไหนจะเป็นกองหนุนของใคร อารมณ์ที่เป็นเหตุให้เกิดความกำหนัดเกิดความขัดเคืองเกิด <coughs> ความรุ่มหลงเกิดความมัวเมา ก็เป็นฝ่ายสนับสนุนอวิชชา ถ้าจะปล่อยให้แกผ่านสู่จิตอวิชชาก็มีกำลัง เมื่อมีกำลัง ฝ่ายวิชาก็จะสู้ไม่ได้ใจก็จะถูกยึดครองด้วย กลุ่มของอวิชชาคือกลุ่มของกิเลส วิธีจะตัดรอนกำลังของฝ่ายอวิชชาก็คือ ปิดกั้นกระแสอารมณ์ในลักษณะนั้นไว้ แต่อารมณ์บางประเภทนั้น เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด คลายความขัดเคืองคลายความลุ่มหลงคลายความมัวเมา คือถ้าปล่อยเข้าไปสู่จิตก็จะเพิ่มกำลังฝ่ายของปัญญาขึ้นมา ปัญญาก็มีกำลังหรือฝ่ายของวิชาก็มีกำลังขึ้น ก็จะครอบงำใจยึดครองใจได้ อวิชชาก็จะตกไปจากใจอย่างน้อยก็ในขณะนั้น ทำให้ใจบุคคลสว่างขึ้นสะอาดขึ้นสงบขึ้น วิธีการปฏิบัติทั้งหมดจึงเน้นอยู่ที่ปัญญา ที่ เราเรียก ตัวเองว่าพุทธะหรือชาวพุทธ หรือเรียกพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ ที่แปลว่าผู้รู้ ก็คือเรื่องของความสมบูรณ์แห่งวิชานั่นเอง วิชาปัญญาญาณหรือแสงสว่างต่างๆนั้น ก็เป็นชื่อที่ใช้แทนกัน การปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่มุ่งให้เกิดความสงบ จึงจำเป็นจะต้องอาศัยปัญญาเป็นหลักในการพินิจพิจารณาหรืออาศัยความรู้ เป็นเครื่องวินิจฉัยตัดสินอารมณ์ ในขณะเดียวกันก็มีการสอดส่องดูอารมณ์ ข้อนี้ถ้ามองดูในเชิงที่เป็นรูปธรรมแล้วก็จะเห็นได้ว่า ให้เหมือนกับการทำงานในชีวิตประจำวันนั่นเอง ว่าอะไรเป็นส่วนเกื้อกูลแก่ ร่างกาย เช่นจะปรุงอาหารก็ดูว่า อะไรจะเกื้อกูลแก่ร่างกาย ก็เลือกสิ่งนั้นปรุงเข้าไปแล้วก็รับประทานเข้าไป แม้จะมีอาหารอยู่เป็นอันมากแต่ก็บุคคลไม่ใช่ไปรับประทานทั้งหมด รับประทานไปแล้วไม่เกื้อกูลแก่ร่างกาย ก็งดเว้นไม่รับประทาน ลักษณะของอารมณ์ก็เป็นเช่นเดียวกัน บางครั้งท่านจึงเรียกว่าจิตคือสิ่งที่ เคี้ยวกินอารมณ์ คือดูดซึมซับอารมณ์ต่างๆเอาไว้เป็นอันมาก เพราะถ้าอารมณ์อะไรมันเป็นข้าศึกต่อจิต ก็ไม่นำเข้าไปสู่จิตคล้ายๆกับอาหารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็ไม่นำเข้าไปสู่ร่างกาย อันนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะแท้ที่จริงอารมณ์กับจิตนั้นแยกต่างหากจากกันไม่ใช่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะถ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันก็แยกออกไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วพวกอารมณ์นั้นเป็นพวกจรที่เรียกว่าอาคันตุกะหรือแขก ที่มาเยือนแต่นั้นเอง แกมาเยือนแกก็ไปบางทีก็มาเยือนอยู่นานบางทีก็เยือนอยู่ไม่นาน อารมณ์ที่เป็นกุศลก็มีลักษณะเช่นเดียวกันคือเป็นแขกเหมือนกัน เป็นอาคันตุกะที่เข้ามาเยือนเหมือนกัน เฉพาะที่ผ่านมาจากข้างนอก แต่เป็นแขกที่ควรแก่การต้อนรับปราศัย เชิญชวนให้อยู่เพราะจะอยู่แล้วจะมีความเกื้อกูลแก่ตนเอง การวินิจฉัยอารมณ์ในลักษณะนี้จึง ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องอยู่ในอิริยาบถ ซึ่งเหมาะพร้อมจะนั่งสมาธิทำกรรมฐาน แต่ว่าต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ที่พระเจ้าทรงใช้อีกคำคำหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะของความรู้ทรงใช้คำว่าชาคาโร แปลว่าเป็นผู้มีความเพียรที่ตื่นตัวอยู่เสมอ คือตื่นตัวอยู่ตลอดระยะเวลา ลักษณะตื่นตัวนี้ที่จริงก็ขยายโครงสร้าง จากการใช้ชีวิตประจำวันของบุคคลนั่นเอง ฉันยกตัวอย่างว่ารับประทานอาหาร สติสัมปชัญญะจะต้องต่อเนื่องทุกอิริยาบถของการรับประทานอาหาร ตักออกมาจาก ภาชนะ ตักใส่ช้อนตักเคี้ยวเข้าไปในปากแล้วก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ เพราะบางครั้งสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยนั้นเมื่อเข้าไปปากเข้าไปอยู่ในปากแล้วเราก็รู้แต่บางครั้งก็รู้ซะก่อนนะ รู้ซะก่อนก็หยิบออกได้ บางครั้งเข้าไปอยู่ในปากแล้วจึงรู้มันก็เอาออกได้ แต่ถ้าเกิดเผลอเรอเกิดหลงลืมเกิดพลั้งพลาด ก็กลืนเข้าไปจนก้างไปติดคออยู่ นี่ก็แสดงว่าสติช่วงนั้นขาด ในขณะเคี้ยวไม่มีสติสัมปชัญญะ ก็ต้องแก้ปัญหากันมากหน่อย แต่บางครั้งบางคราวก็อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้ เรื่องสิ่งที่ผ่านมาสู่ใจก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ถ้าว่าบุคคลพยายามรู้อารมณ์เหล่านั้นทุกขั้นตอน แต่ก็มีการเลือกเฟ้นอารมณ์ได้อารมณ์ใดควรรับอารมณ์ใดไม่ควรรับ แล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆแม้จะเหนียวนึกขึ้นมาภายใน ก็มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ว่าควรจะเหนียวนึกอะไรหรือไม่ควรจะเหนียวนึกอะไร จะช่วยให้ใจของบุคคลมีความสงบสูงขึ้น เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นหลักที่บุคคลจะต้องใช้มาก ใช้ไปทุกกรณีไม่ว่าในชั้นการให้ทานชั้นการรักษาศีลคือสรุปว่าทุกอย่างต้องมีปัญญาเข้ากำกับหมด จึงจะกลายเป็นคนที่รู้จริงๆตื่นจริงๆและเบิกบานได้จริงๆ ปัญญามีลักษณะเหมือนแสงสว่างดังกล่าวแล้ว เมื่อปัญญาบังเกิดขึ้นวิเคราะห์วินิจฉัยอารมณ์ได้ เช่นว่าดูกามฉันทนิวรณ์ ก็มองเห็นเป็นกระบวน ว่ากามฉันทนิวรณ์นี้เมื่อเกิดขึ้นภายในจิตจะมีลักษณะอย่างไร ก่อนที่จะเกิดก็เกิดขึ้นมาอย่างไร แต่เกิดแล้วก็ดำรงอยู่แสดงอาการอย่างไร ทำอย่างไรจึงจะหายไป ทำอย่างไรจึงจะหายไปอย่างถาวร ทำอย่างไรจึงจะหายไปในขณะนั้นๆ ทีนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า ในการแก้ปัญหา ของคนแต่ละคนในชีวิตประจำวันนั้น จะพบว่าบางอย่างเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งไม่ได้หมายความว่าหมดปัญหาแต่ว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านั้นให้ได้ บางครั้งเป็นการแก้ในลักษณะที่ ชั่วคราว คือแก้ไปได้ชั่วคราว เช่นว่าเกิดหิวรับประทานอาหาร มันเราแก้หิวไปได้ชั่วคราว แต่วันหลังก็หิวอีกก็ต้องแก้ปัญหากันอีก บางครั้งเป็นการแก้ปัญหาที่ยืดนาน คือทิ้งช่วงระยะเวลานาน และบางครั้งก็เป็นการแก้ถาวร คือหมายความว่าไม่ต้องแก้ปัญหานั้นอีกต่อไป การปฏิบัติธรรมะก็มีลักษณะอย่างนั้น ว่าปัญหาบางอย่างลักษณะอารมณ์บางอย่างก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน โดยวิธีข่มใจหักห้ามใจ เช่นว่ากำลังสนทนาปราศัยเพื่อจะให้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาจิตใจอาจจะขุ่นมัวเศร้าหมอง ไม่ค่อยพอใจอะไรเท่าไหร่หรอกตอนนั้น แต่ถ้ารู้อำนาจแก่อารมณ์ก็มีปัญหา เพราะงั้นก็ข่มใจไว้ก่อน อาจจะมีขุ่นๆอยู่ภายในใจก็ช่าง แต่ว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้แต่ก่อน บางครั้งบางคราว สามารถที่จะแก้ปัญหาทิ้งช่วงได้ระยะหนึ่ง เสร็จเรื่องเสร็จราวไปในช่วงหนึ่งในตอนหนึ่ง ว่าเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาก็ตามก็ระงับดับอารมณ์ไปในขณะนั้น แต่อารมณ์เหล่านั้น ก็คงจะเกิดขึ้นอีกเมื่อมีเหตุปัจจัยให้เกิด ก็ตัดปัญหายุติปัญหาได้เพียงชั่วคราว คราวหนึ่งระยะหนึ่ง บางอย่างก็แก้ปัญหาในลักษณะที่ยืนนานพอสมควรได้แก่การแก้ปัญหาตามแนวของสมาธิเนี่ย มันแก้ปัญหาได้ยืนนานพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในช่วงที่อยู่ในสมาธิ แต่ออกไปกระทบอารมณ์มันก็เอาอีกละ ก็จะเกิดขึ้นได้อีก แต่ว่าการกระทำบ่อยๆนั้นเป็นการสร้างเสริมพื้นฐานของ ธรรมะให้เป็นหลักยึดเหนี่ยวทางใจ บางครั้งแม้เราจะไม่อยู่ในสมาธิ แต่พลังจิตที่เข้มแข็งนั้นจะมีลักษณะต้านทานอารมณ์ได้ อารมณ์ที่เคยโกรธก็ไม่โกรธอารมณ์ที่เคยเกลียดก็ไม่เกลียด พวกที่เคยรักก็ไม่รักเป็นต้น แต่บางอย่างก็แก้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลย เรียกว่าตัดรากถอนโคนในจุดนั้นๆ ได้แก่การแก้ปัญหา ที่จริงในชั้นศีลก็มีที่เราเรียกว่าสมุจเฉทวิรัติ คืองดเว้นไปเฉพาะส่วนนั้น เช่นว่าไม่ดื่มเหล้าตลอดชีวิตไม่โกหกตลอดชีวิตไม่ประพฤติผิดลูกเมียก็ตลอดชีวิต ไม่โกหกตลอดชีวิตเป็นต้นไม่ฆ่าตลอดชีวิต คือเอาข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่า มันก็แก้ปัญหาได้เฉพาะส่วนนั้น เช่นว่าไม่ดื่มสุราตลอดชีวิตปัญหาที่เกี่ยวกับสุราจะไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องอื่นก็ได้ แต่การแก้ปัญหาของแนวพระอริยะ ที่ท่านตัดกิเลสได้เป็นตอนๆเป็นข้อๆไปนั้นก็ถือว่า เป็นการแก้ปัญหาถาวรในจุดนั้นๆแต่คนที่แก้ปัญหาได้สมบูรณ์จริงๆก็มีเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น เพราะการปฏิบัติธรรมะในทางพระพุทธศาสนา ก็เพียงแต่พยายามก้าวเดินไปบนเส้นทางของพระพุทธเจ้า บนเส้นทางของพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็จะแก้ปัญหาได้ตามสมควรแก่กรณีนั้นๆ คืออาจจะปัญหาเฉพาะหน้าแก้ปัญหาชั่วคราวแก้ปัญหาที่ยืนนานขึ้นหรือแก้ปัญหาได้เด็ดขาด ถึงผลจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักที่ทรงแสดงเอาไว้นั่นเอง ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป